ไม่ว่าค่ะ
อันนี้คือก่อนที่จะทำ
ค่ะ
อันนี้พี่แหวนทำอะไรไปบ้าง
ตอนที่
ตอนที่ก่อนก่อนที่จะมาใช่เนี่ยค่ะก่อนที่จะ
ครั้งหกหกหนึ่งใช่ไหมคะ หกหนึ่งนี้คือดึงหน้า แล้วก็ทำตาสองชั้น
ค่ะ
แล้วก็ทำจมูก เอาเอาเนื้อมาใส่หูเรา แล้วก็แก้จมูก
อืม
แล้วก็ทำคาง แล้วก็ทำนม
อืม อันนี้คือก่อนที่จะมาที่ธีรพรก็ทำมาแล้วครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ไม่พอใจก็เหมือนกับว่าเราผลลัพธ์ที่ได้มันยังไม่ใช่
แล้วก็ ค่ะไม่พอใจ
มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมาที่ธีรพรคลินิก
ค่ะแล้วก็ครั้งที่สองก็ไปแก้อีกโรงพยาบาลหนึ่ง แก้ไปแก้มา
ค่ะ
เสียเงินก็เยอะ แล้วก็ได้รักยิ้มด้วย ก็ไม่พอใจ
ก็ไม่พอใจ
คือว่าการบริการมันแตกต่างกันที่นี่อะค่ะ
อื
คือว่าตอนที่เราไปทำไอ้ครั้งแรกน่ะ
ม
เขาบอกว่าเขาจะหาโรงแรมให้เรา แล้วเขาเรียกรถแท็กซี่ให้เรากลับ คือเลือดอาบหน้าเลยอะ คือเสียดายลบออกค่ะ
เหรอ
ลบออกในในไลน์แฟนบอกอย่าเอาไว้เลย มันมันเราเอาไว้แล้วเรากลุ้มใจน่ะ
ค่ะ
เราเสียเงินเราไม่ว่ามันเสียความรู้สึก
อืม ค่ะ
แต่เรามาที่นี่น้องๆน่ารักทุกคนค่ะ ต้อนรับดีแล้วก็มันมีความอบอุ่นน่ะ
อืม ค่ะ
คือแบบมันมันมันคือมาแล้วอยากมาอีกนะคะ
คือได้รับการบริการที่เรามีความรู้สึกพึงพอใจ
บริการดีแล้วก็แล้วสวยด้วย แล้วมีอะไรปรึกษาคุณหมอได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เชิญทุกคนมาค่ะ แล้วจะไม่ผิดหวัง
อา อา ถ้าอย่างงั้นแสดงว่าพอเราไปทำที่อื่นมาแล้ว สอง ครั้งเนี่ย มันก็ไม่พึงพอใจ
ไม่พอใจค่ะหมดเงินเยอะมาก
แต่พอมาที่ธีรพรคลินิก เราก็เลยมาแก้
ค่ะ
ค่ะ แก้อะไรบ้างคะพี่
คือคือครั้งแรกก็ดึงดึงข้างบนค่ะ
อา ก็ทำ Face Lock
ดึงข้างบน ค่ะดึงข้างบนแล้วก็ทำแล้วก็ เดี๋ยวดึงดึงข้างบนแล้วก็มาเก้ตา
แล้วแก้ตา
ค่ะ มาที่นี่ก็มาให้คุณหมอดึงไอ้นี่ค่ะ
ค่ะ Face Lock บน
ดึงขึ้น ยาก็โอเค ทีนี้ก็เลยตัดสินใจมาดึงร่องน้ำหมาก
ค่ะ อ๋อ
ดึงร่องน้ำหมากก็ทำเมื่อคืนนี้ค่ะ พอใจมากเลยค่ะ
อืม
ทำเสร็จคือไม่กินยาแก้ปวดค่ะ ไม่กินจริงๆเลยนะคะ
ค่ะ
คือกินแต่ยาอักเสบ เพราะว่ายาอักเสบมันต้องกินใช่ไหมคะคุณออนเพราะว่าเราเราไม่ใช่ว่า
อืม ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเอาใจที่นี่นะคะ คือของเขาดีเราก็ว่าดีค่ะ
<chuckles>
ถ้าไม่ถ้าไม่ถือว่าไม่ดีเราก็จะบอกว่าไม่ดีค่ะ
อา เพราะว่าคือเรา เขาเรียก
คือ
เราผ่านมาหลายที่แล้วแต่พอมาที่นี่เนี่ยคือจบเลย
ค่ะ ค่ะ คือจบคือมันมีความสุขน้องๆน่ารักค่ะแฟนเขาก็บอก
ค่ะ
beautiful woman
โอ
เขาบ้อกเขาบอกว่าทำไมไม่เจอตั้งแต่ที่แรก
สุดยอดเลย
ถ้าเจอป่านนี้จะไม่จะไม่เสียเงินเยอะ
ค่ะ
เขาบอกว่าไม่เป็นไรเขาพูดอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็เป็นบุญตาที่มาเจอคุณอ่อนค่ะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
ภูมิใจมากค่ะคุณออนน่ารัก
ค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะแล้วอย่างงี้
<laughs> แต่จริงน่ารัก
เราเพิ่งทำไปได้ไม่นาน แต่ว่าได้รับการตอบรับมาดีมาก
คือตอนที่ตั้งตั้งแต่มาทำธีรพรคลินิกนะคะ คือคนถามตลอดเลยจนบนเครื่องบินก็ถามว่าพี่ไปทำที่ไหนมาเราบอกว่าไปทำธีรพรคลินิก
อืม
ไปกดดูในยูทูบ อันนี้เรา เราเจอในยูทูบมันเด้งขึ้นมาเลยพอเด้งขึ้นมาเราก็ซื้อตั๋วปุ๊บบินมาทำตรงเลยค่ะ
อืม อืม
คือว่าเอาไม่อยู่เลยอะ
คือเห็นรีวิวของธีรพรคลินิกปุ๊บก็ตัดสินใจมาเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้รับความพึงพอใจที่แบบ
ค่ะ พอ
หลังการบริการแล้วก็แบบยังมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างดี
ค่ะ
ก่อนที่จะเข้ามาทำเอ่อทรีทเมนต์ทำศัลยกรรม คุณหมอก็ดูแลดีมากๆเลยใช่ไหมคะมา
ดีค่ะแล้วก็จ่ายทีเดียวจบนะคะ ไม่ต้องเสียอะไรอีกเลย
ค่ะ
แล้วพยาบาลก็ดูแลดีค่ะ
อืม ค่ะ
คือทำเสร็จเดินลงมาเราทานโจ๊กได้เลยค่ะ
อา
ไม่มีปัญหา
ไม่ต้องนอนพักฟื้น
ไม่ต้องนอนค่ะ
สามารถกลับบ้านใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ค่ะ
และอย่างที่บอกว่านี่คือทำมาได้ยังไม่ถึงสัปดาห์ เพิ่งได้
ค่ะ
หก วันใช่ไหมคะ
ตอนที่ทำมาได้ สอง เดือนค่ะเนี่ย
อา
อันข้างบน แล้วก็มาดึงนี่เมื่อคืนเนี่ย ดึงประมาณทุ่มหนึ่ง สามทุ่มก็เสร็จ ก็เดินเฉยเลยมันไม่เจ็บนะคะ
ค่ะ
คือมันไม่เจ็บจริง ๆ นะคะ ไม่ได้เวอร์นะคะ
อืม
ก็สวยเวอร์ค่ะ
ค่ะ อา สวยเวอร์
ยอมรับว่าสวยเวอร์ค่ะ
ที่ ที่เวอร์คือสวยเวอร์
<chuckles> คือสวยเวอร์ <chuckles> confirm ค่ะ confirm confirm
confirm สนุกดีค่ะสนุกดี
คคือฝรั่งเขาชอบนะ
ค่ะ
ป้าเขาบอกว่าสวยมากเลย มัน มันเป็นคนละคนเลยอะเขาบอก
อืม แล้วอย่างงี้จะกลับอังกฤษได้ไหมเนี่ย
เข้าสนามบินเขาก็มองนะ
นะ <laughs>
เขาก็มองนะ เขาก็มองตอนที่ทำไอ้ที่ ที่ไปดึงหน้าที่เราจะไปจองตั๋วว่าจะกลับได้ไหม เราว่า
ค่ะ
เราว่า เออ จะไปถามเขาว่าจะกลับได้ไหม อ้าว ทำไมหน้าสวยจังเลย เงี้ย เราก็แนะนำเขา
อา
เขาบอกว่าแพงไหม
ค่ะ
มันก็คุ้มค่ะที่เงินที่เสียไป คือไม่เสียดายค่ะ
อืม
ไม่เสียดายแม้แต่นิดเดียวค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันได้ความสวยค่ะ
เราได้ ต้องบอกว่าผู้หญิงเนี่ยอย่าหยุดสวยจริงๆนะพี่แหวนเนาะ
อย่าหยุดสวยค่ะ อย่าหยุดสวย
นะถึงแม้จะอายุเท่าไหร่หรือว่าแต่งงานแล้วหรือลูกโตแล้ว
อืม ใช่
เราก็ต้องดูแลตัวเอง
ค่ะดูแลตัวเอง ทีนี้ถ้าเราทำไปเราก็ต้องดูแลนะคะ
ค่ะ
ทานอาหารเสริม ผลไม้ ดื่มน้ำเยอะ ๆ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทำไปแล้วไปตากแดด ต้อง ต้องเราต้อง
ต้องดูแลตัวเองด้วยค่ะ
save ตัวเอง อย่ามาโทษคุณหมอค่ะ เพราะว่าคุณหมอเขาทำให้ดีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคุณหมอเขาก็ใจดี
ค่ะ
มาคุยกันได้ค่ะ อยากให้เพื่อน ๆ มาทำนะคะ
อ๋อนี่
คุยคุย คุยกับคุณหมอได้นะคะ
ค่ะ
มาคุยเข้ามาเลยค่ะ
อางั้นบอกเลยว่า
อืม
คือที่ธีรพรคลินิกเนี่ยสามารถเข้ามารับคำปรึกษาได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าตัดสินใจที่จะทำ
ใช่
เอ่อ ศัลยกรรม
ค่ะ
ก็จ่ายทีเดียวแล้วก็จบเลยแล้วก็คุณหมอเนี่ย
ค่ะ
น้องออนขออนุญาตแนะนำว่าคุณหมอที่เป็นคุณหมอผ่าตัดเนี่ย ถ้าเป็น เอ่อ Face Lock บนก็จะเป็นคุณหมอท่านหนึ่ง Face Lock ล่างก็จะเป็นคุณหมออีกท่านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ คือ ค่ะ
ทำตาก็จะเป็นอีกท่านหนึ่ง ทำจมูกก็จะเป็นอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอแต่ละท่านเชี่ยวชาญเฉพาะทาง
อืม
แล้วก็
อืม
เราแยกในเรื่องของการแบบเคสแต่ละเคสเลย
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ว่า
ค่ะ
คุณหมอของเราเนี่ยเชี่ยวชาญเฉพาะจุดเฉพาะทางจริงๆ
ค่ะ
แล้วอย่างบางทีเนี่ยเวลาทำ Face Lock เนี่ยจะต้องมีการวางยา ก็จะมีคุณหมอวิสัญญีแพทย์ที่จะคอยดูแลคอยให้คำแนะนำ
อืม
แล้วก็จะบอกว่า
ค่ะ อืม
เอ่อในแต่ละเคสเนี่ยก็จะใช้ยาไม่เท่ากัน ก็คือจะบอกเลยแล้วที่สำคัญเลยสำหรับคนที่เป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง เราก็จะมีจักษุแพทย์
ค่ะ
คอยให้คำแนะนำด้วย เพราะว่าการที่เราจะทำศัลยกรรมแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องได้รับเอ่อความ
ค่ะ
คิดเห็นคำแนะนำจากแพทย์เฉพาะทางด้วย
ค่ะ
มันทำให้เรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นไหมคะพี่แหวน
ค่ะค่ะ รู้สึกว่าทำไปนี่พอใจมากค่ะ มันมีความสุขน่ะ
ค่ะ ค่ะ
แบบว่าเข้ามาเถอะค่ะ เข้ามา มาปรึกษาได้ไม่ต้องเสียเงิน ถ้าคุณเดินเข้ามาแล้วคุณจะออกไปจะสวยค่ะ
อืม
แต่ไม่ต้องไป ถ้าเราพร้อมเราเข้ามาเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปเสียดายเงินค่ะ เพราะเราทำมันคุ้มน่ะ เพราะว่านี่มันเกิดประสบการณ์กับเราแล้วน่ะ ไม่ ไม่ใช่ว่าเขาทำ คือเขาว่าดีก็คือดีค่ะ ไม่ใช่ว่า save ที่นี่นะคะ เราพูดจากใจจริงค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่เราทำไปนี่เราขี้เกียจตอบคำถาม เพราะเราสวยขึ้นค่ะ มันสวยขึ้นจริงๆแม้แต่ขึ้นบนเครื่องบินเขาก็ถาม
<laughs> ค่ะ
เราทำไปครั้งแรกขึ้นเครื่องบินเขาก็ถาม
ค่ะ
ตาหวานเขาบอก
อา
เราก็บอกคุณหมอชลธิศค่ะ
อา
คุณไม่รู้จักของดีเหรอคะ
อ
แล้วขนาดืฉันอยู่อังกฤษฉันอยู่ใน
ม
YouTube หนังสือฉันก็ไม่เก่งฉันยังมองเห็นเลย คุณเข้ามาสิคะ
อืม อา เพราะว่าน้องออนน่ะถ่ายรูปกับพี่แหวน แล้วพี่แหวนยิ้มแบบว่าสดใสมีความสุขมากๆ วันนี้ต้องขอบพระคุณพี่แหวนมากๆเลย
<laughs> หมอไทยเก่งค่ะ
นะ
หมอไทยเก่งแล้วก็คุยรู้เรื่อง
ค่ะ
คนอย่าไปเลยค่ะเกาหลีคุยกันไม่รู้เรื่อง ช่วยคนไทยดีกว่าค่ะ
โอ้โฮ
ไทยต้องเงินไทยต้องช่วยเงินไทยค่ะรักในหลวงต้องอยู่เมืองไทยค่ะ
โอ้โฮ ค่ะ ขอบพระคุณพี่แหวนมากค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ขอบคุณมากที่ให้เกียรติค่ะ
เอาละค่ะและนี่คืออีกหนึ่งเสียงนะคะ จากที่ได้เข้ามาทำ เอ่อ ศัลยกรรม มาทำความ เขาเรียกทำให้หน้าตัวเองมีความสวยมากยิ่งขึ้นที่ธีรพรคลินิก
ค่ะ
ครั้งต่อไปจะเป็นใครนะคะ ก็ต้องติดตามชม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ธีรพรคลินิกด้วยนะคะ วันนี้ต้องลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ <chuckles>